ตอนนี้ไปพูดคุยกับสวเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะสวขวัญใจประชาชนค่ะที่วันนี้จะต้องเดินทางนะคะไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญประเด็นนะคะที่พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์กับนาวากาศตรีประสงค์สุนทรศิริเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะสวัสดีค่ะท่านเรืองไกรคะ
นะครับ สวัสดีครับคุณเรืองไกรครับ
ครับ สวัสดีครับน้องพลอย
ค่ะ
คุณพ็อกเก็ตครับ แล้วก็ผู้ชมด้วยครับ
ครับ
ค่ะวันนี้เตรียมพร้อมเดินทางไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะเพื่อที่จะ
ครับ
จะไปทำอะไรยังไงวันนี้ครับ
ก็ตามคำร้องนะครับอย่างอย่างที่ได้มีการแจ้งทางสื่อมวลชนไปนะครับ
ครับ
ก็ติดตาม สิทธิการชุมนุมของท่านเสอ้ายเนี่ยนะครับกับกับคณะเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีท่านประสงค์สุนทริอยู่เนี่ยนะครับ ก็เห็นว่าเป็นการใช้สิทธิและ
ค่ะ
เสรีภาพเนี่ยไม่ใช่ ชุมนุมโดยสงบนะครับมีมีเป้าหมาย นะครับลักษณะมีเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดก็คือว่าจะไปล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป้าไปอยู่ที่คณะรัฐมนตรีแล้วก็พ่วงด้วย ฝ่ายนิติบัญญัตินะ ก็คือว่า จะหยุดการทำงานหรือไล่รัฐบาลหรือให้รัฐบาลยุบสภาลาออกเนี่ย นะแล้วก็ไม่เอา ไม่เอาระบบรัฐสภาจะไปตั้งสภาประชาชนในรูปแบบของคณะปฏิวัติเนี่ย อันนี้ร้ายแรงที่สุดนะครับคำพูดลักษณะนี้ร้ายแรงมากนะครับ
ค่ะ
มันเป็นภัยต่อความมั่นคงตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ แล้วก็เป็นการไม่เอามาตราสามของรัฐธรรมนูญด้วย ซึ่งซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ต้องกลับไปดูว่าใครยกร่าง คุณประสงค์สุนทรีเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นะครับแล้วเสอ้ายบอกว่าจะไม่เอาวิธีการปกครองแบบนี้ แล้วไปอยู่ด้วยกันเนี่ยผมผมผมแปลกใจ
อืม
นะครับ แล้วพฤติกรรมของของเสอ้ายเนี่ยคล้ายๆกับไม่เคารพกติกา
ค่ะ
คือประชาชนเลือกแล้วนะครับ ก็ให้บริหารไปแต่นี่ในคำร้องเนี่ยมันมีรายละเอียดอันหนึ่งที่ผมให้ให้ข้อมูลต่อศาลท่านนะฮะ
ค่ะ
ว่า คือรัฐรัฐบาลเนี่ยนะครับหรือสสสวจะจะพ้นเนี่ยนะครับ ก็มีบทบัญญัติอยู่แล้ว เช่นคณะรัฐมนตรีเนี่ยพ้นจากคณะก็ตามมาตราหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีพ้นเฉพาะตัวก็ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดสองมีกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้ว
ค่ะ
แจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จไหมไปกระทำความผิดต้องขึ้นศาลฎีกานักการเมืองหรือไม่หรือศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุบพรรคให้พ้นจากตำแหน่งมันมีกระบวนการเรื่องพวกนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีคนห้าหมื่นหรือคนล้านหนึ่งมาแล้วรัฐบาลต้องออกต้องออกนอกประเทศต้องยุบไม่ใช่ นะครับซึ่งเสอ้ายเนี่ยควรจะเข้าใจเพราะเสอ้ายเนี่ยเป็นอดีตนายกสมาคมมวยสากล
ครับ
ค่ะ
ที่ไปได้ไอ้เหรียญทองที่อยากได้แล้วเราไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็นี่คือฝีมือเสอ้ายถ้าเสอ้ายเป็นนายกสมาคมมวยได้เนี่ย
ครับ
ท่านต้องรู้ว่าถ้าเราไม่ได้เหรียญทองแสดงว่าเราแพ้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
จะเอาคนประเทศไทยไปเข้าชื่อห้าล้านสิบล้านแล้วไปบอกเอาเหรียญทองมา มันได้เหรอ
อืม
ค่ะ
นี่มันไม่ใช่วิถีทางของประชาธิปไตย
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ท่านกล่าวหานะครับกล่าวหาตั้งแต่ วันยี่สิบสาม ยี่สิบแปดเนี่ยหาว่าคณะรัฐบาลเนี่ยปล่อยให้การจาบจ้วงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ตั้งตั้นประชาไอ้ คณะปฏิวัติโดยสภาประชาชนเนี่ย รูปแบบนี้เนี่ยนะครับ นั่นคือลัทธิเหมานะ
ค่ะ
ครับ
ไปศึกษาประวัติศาสตร์ดู นะครับแล้วถ้าท่านพูดอย่างนี้เนี่ยท่านเป็นอดีตนายทหารยศพลเนี่ยท่านมีนัยยะอะไร
ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องอย่างนี้ผมรับไม่ได้นะฮะว่ารัฐธรรมนูญมาในแตกฉานเกือบทุกฉบับนะครับฉบับห้าสิบก็ใช้ประจำเนี่ยผมถามว่าเราเนี่ยรักเคารพพ่อพ่อของเราคือพ่อของแผ่นดินเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
ท่านพูดอย่างนี้ท่านเอาในหลวงของเราไปไว้ตรงไหน
ค่ะ
หรือว่าท่านมัวแต่เครียดแค้นชิงชังอดีตนายกทักษิณไม่เอารัฐบาลปูท่านจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือ
อืม
ครับ
อย่าลืมนะฮะคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ห้าเนี่ย นะครับห้าสิงหาเนี่ย นายกปูได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยหลังสุดเนี่ยนะวันที่ยี่สิบเศษเนี่ยก่อนชุมนุมวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็พระบรมราชโองการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมาตามที่นายกทูลเกล้าขอขอปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นพระบรมราชโองการทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้ววันนี้คุณบอกว่าให้รัฐบาลออกไปมันรัฐบาลของใคร
ครับ
อืม
อืม
รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะครับเขียนชัดนะ พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกินสามสิบห้าคน
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในคำร้อง เดินตามกรอบกติกากฎหมายและเป็นกฎหมายที่คุณประสงค์สุนทรีเป็นคนยกร่าง
อืม
ครับ
นะครับแล้ววันนี้คุณประสงค์บอกว่าเออเป๋อ้ายชวนผมผมยินแล้วเป๋อ้ายทำเนี่ยคุณประสงค์เนี่ยควรจะเป็นคนท้วงมากกว่าผมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ คุณเรืองไกรครับ
นะครับจะท้วงด้วยเสียงสั่นมือสั่นก็ว่าไปนะฮะแต่ควรจะเป็นคนนั้นครับ
ครับ ครับคุณเรืองไกรครับ คุณเรืองไกรมองว่านะครับ การขับเคลื่อนของเสอ้ายและก็นาวากาศตรีประสงค์สุนทรีฮะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือมีนัยยะทางการเมืองยังไงบ้างครับ คุณเรืองไกรวิเคราะห์ดูเนี่ย
มา คือคือได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะครับที่พาดพิงอะไรผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็เพราะว่ามีมีแหล่งข่าวบอกว่าไปพบไปเจออะไรกันเนี่ยซึ่งอันนี้ผมยังไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่เ
ครับ ครับ
ค่ะ
พราะว่าผมเนี่ยต้องการให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกร้องนะครับขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีการพูดถึงว่ามีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังนะจัด
อืม
อ่านี่ประเด็นนี้มากกว่าค่ะ
คนจัดอะไรเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องให้สอบทางผู้ถูกร้องก่อนว่าทางเสอาเอาเงินที่ไหนมาจัดสนามมาใช่ไหมมีใครบริจาคมาอันนี้เงินสอบแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ท่านเอาเงินสมาคมมาไม่ได้เพราะลาออกไปตั้งแต่สิบสามตุลาแล้ว
อืม โอ้ค่ะ
นะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกอีกกรณีหนึ่งว่าไอ้เงินห้าหกสิบล้านกรุงไทย
ครับ
หายไปไหน
อยู่ที่ไหนหมดเนี่ยนะอ่า
ค่ะ
นะครับเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับวันนี้เราดูว่าหนึ่งเครื่องเสียงเนี่ยชุมนุมกันอย่างไร
ค่ะ อืม
นะครับเท่าใครมานะครับจ่ายแล้วเนี่ยมีส่งใบเสร็จหรือไม่แล้วแหล่งเงินที่มาชุมนุมเนี่ยใครเป็นคน
ค่ะ
support ให้คุณ
อืม
ตรงนี้ถ้ามันโยงไปถึงพรรคการเมืองนะครับมันโยงไปถึงอดีตสบางคนเนี่ยนะที่กำลังติดคดีวิ่งเต้นเนี่ยนะแหล่งข่าวนี่มันมันเริ่มเห็นภาพเห็นตัวแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็ยังต้องต้องมาว่ากันเป็นเป็นเรื่องเรื่องไปแต่วันนี้ต้องการให้ศาลเนี่ยท่านเห็นก่อนว่าพฤติการอย่างนี้เนี่ยนะครับพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยมันเข้าข่ายมาตราหกสิบแปดไหมผมใช้สิทธิตามมาตราหกสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
หกสิบเก้า หกสิบสองเนี่ยได้หรือไม่นะครับแล้วกรณีเนี่ยจะเป็นความเนี่ยถ้าศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ยนะครับถ้าศาลบอกว่าใช่ตามที่ผมร้องท่านต้องหยุด
อืม
หรือว่าท่านจะไม่เคารพศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ครับ ต้องหยุดแล้วจะมีบทลงโทษอะไรไหมครับ
นะครับ
ท่านเรืองไกรครับ
ถ้าท่านบอกว่าให้หยุดเข้าข่ายมันก็ไปเข้าเงื่อนอาญาตามมาตราหกสิบแปดวรรควรรคสามวรรคสี่ไง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็โดยโดยเฉพาะนะคะ
ถูกไหมฮะว่าความผิดทางอาญาก็หนึ่งหนึ่งสามก็ไปเข้าทันที
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าศาลท่านไม่รับท่านบอกว่าไม่เป็นไรเป็นการใช้สิทธิ์ได้ผมก็บอกอย่างนั้นมันก็จะเป็นต้นแบบให้ให้ใครก็ออกมาลักษณะเช่นนี้ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็กลุ่มของสยามแต่ความสามัคคีเนี่ยมีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในมาตรา หกสิบแปด แล้วศาลก็รับไว้ได้ด้วย ท่านเรืองไกรก็เลยต้องทำลักษณะเดียวกันว่าศาลจะรับเหมือนกับคำร้องที่ผ่านมาหรือเปล่าด้วย
คือคือช่องใช้สิทธิ์เนี่ยให้กันตอนนั้นศาลเนี่ยรับเป็นครั้งแรกคือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดก็กลุ่มพวกนี้ไปยื่นประชาธิปัตย์กลุ่มพันธมิตรกลุ่มสวอะไรเนี่ยก็ไปยื่นแต่ว่ายื่นโดยว่ายื่นแบบเลือกข้างผมบอกว่าถ้าจะผิดก็ผิดกันหมดก็ยุบให้หมดสุดท้ายศาลก็ยกวันนี้ผมก็ใช้ช่องทางนั้นเหมือนกันนะครับเห็นว่าจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยไม่ไปอัยการและต้องศาลก่อนนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะศาลก็ท่านบอกว่าท่านรับได้นี่ใช่ไหมเคยรับมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
วันท่านท่านจะบอกว่าไม่รับประชาชนก็จะถามว่าเอ๊ะท่านจะจะจะตีความยังไงนะฮะก็ต้องรอรอดูท่านประธานท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะครับท่านจะว่ายังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณเรืองไกรไปยื่นตอนกี่โมงคะวันนี้ค่ะ
ประมาณสิบโมงครึ่งนะผมตรวจเอกสารอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องนั่งเซ็นเอกสารทุกสำเนานะฮะจะเป็นให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ คาดหวังอะไรกับคำร้องครั้งนี้ไหมคะในการยื่นค่ะ
คาดหวังว่าประเทศชาติต้องมีระบบครับ นะครับคือผมไม่ได้ห้ามนะครับว่าเสอ้ายคุณประสงค์พวกสลิมพวกมิตรอยากจะชุมนุมเนี่ยผมไม่ห้ามเช่นเดียวกับผมก็ไปดูเนี่ยนะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยผมไปดู แต่วันนี้มันมีความชัดเจนว่าเป้าประสงค์ของท่านเนี่ยไม่ใช่ถ้าวันนี้ท่านประชุมนุมเสร็จแล้วบอกว่ามีข้อมูลออกมานะครับเอารัฐบาลทำไมไซฟอนเงิน หนึ่งจุดหก หมื่นล้านไอ้ที่ไอ้ไอ้องค์กรอะไรบ้าๆบอๆเนี่ยว่าเต้าข่าวจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
จำได้จำได้ครับ
ที่ไซฟอนเงินฮ่องกงเนี่ยนะครับวันนี้ท่านมีข้อมูลเรื่องจำนำข้าวท่านก็บอกออกมาเอาไปอภิปรายเอาไปตรวจสอบไอ้อย่างนี้ถูก
ค่ะ
นะครับแต่จะมาตัดสินเอาเองตั้งเรื่องเองยังไม่ฟังการแก้ข้อหาแล้วตั้งตัวเองเป็น คณะศาลเตี้ยแล้วจะตัดสินแล้วไล่เขาออกเลยเนี่ยว่าไม่ใช่ไง
ค่ะ
นะครับแล้วเคยเป็นเป็นนายกสมาคมมวยสากลด้วยเนี่ยท่านจะบอกว่าเอ้คู่ต่อสู้ไม่ต้องชกกับผมอะผมชนะแล้วเนี่ยทำได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านเสอ้ายนะครับฝากถามท่านหน่อย
ค่ะ อ่า ยังไงคะเป็นกำลังใจให้คุณเรืองไกรนะคะ
นะครับ
วันนี้ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ใน
ครับ